สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
แจ๋วพารวยวันนี้เราพามาดูเมนูอาหารที่เปรี้ยวจี๊ดแซ่บเวอร์นะคะ นี่คือตีนไก่ซุปเปอร์นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเป็นของดีนะคะของเมืองกาญจนบุรีที่ใครต่อใครไปที่นั่นจะต้องแวะไปที่ร้านนี้ แต่แม้อยากเอากลับบ้านก็เอากลับไม่ได้ วันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ บรรจุซุปเปอร์นะคะ ใส่กระป๋องเอากลับบ้านได้ พารวยด้วยนะคะ ไปติดตามกันค่ะ แจ๋วพารวยค่ะ ร้านอ้อมตีนไก่นะคะ อยู่แถวๆถนนแสงชูโตค่ะในตัวเมืองกาญจนบุรี ร้านนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขามีชื่อเสียงมากว่า ยี่สิบ ปีกับเมนูอันแสนแซ่บมากๆ นั่นก็คือต้มยำตีนไก่หรือที่เรียกกันติดปากนะคะว่าตีนไก่ต้มซุปเปอร์ ใครไปใครมาเมืองกาญจนบุรีนะคะ ต้องสั่งชิมกันแทบทุกโต๊ะ บางคนก็ซื้อใส่ถุงกลับบ้านกันแบบ ไม่ใช่ถุงเดียวนะคะ ซื้อกันแบบหลายๆถุงเลย แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือถ้าเป็นลูกค้าในกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะแม้อยากซื้อกลับบ้านตัวเอง อย่างกรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยโอ้ก็ติดตรงที่มันเป็นของสดไม่สามารถซื้อกลับบ้านได้ จากปัญหานี้นี่เองนะคะทำให้คุณอ้อมใจเวชกามาเจ้าของร้านค่ะ คิดหาวิธีที่จะยืดอายุสินค้าอันเลื่องชื่อของตนเอง ให้อยู่ในรูปของตีนไก่ต้มซุปเปอร์อัดกระป๋องนะคะ โดยเขาใช้ระบบพาสเจอไรส์นะคะทำให้สินค้าเนี่ยมีอายุยืนยาวได้ถึง สอง ปี แต่ยังคงคุณภาพความแซ่บเอาไว้ล้นกระป๋องเลยทีเดียวนะคะ ตั้งราคาขายไว้เห็นแบบนี้อย่าคิดว่าแพงค่ะ กระป๋องละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น สามารถใช่เยอะจริงๆ แล้วคุณสามารถที่จะเทออกมารับประทานได้หนึ่งชามใหญ่เลยนะคะ วิธีการรับประทานไม่ยากนะคะ ไม่ใช่ตักเข้าปากนะ แต่หมายถึงก่อนจะรับประทานได้เนี่ยต้องเทลงนะคะ ลงในจานและจากนั้นเข้าไมโครเวฟสักนิดหนึ่งนะคะ
อุ่นหน่อย
ไม่ต้องนานนะคะแค่ สอง นาทีพอ
ค่ะ
คุณจะได้ตีนไก่ซุปเปอร์เสมือนหนึ่งกับไปนั่งทานที่ร้านอ้อมเลยทีเดียวค่ะนะคะ ถ้าชอบเผ็ดคุณสามารถเติมพริกขี้หนูโรยหน้าด้วยผักชีนิดหน่อยแหม
นะ
อร่อยลงตัวมากนะคะ
เขาเข้าใจต่อยอด
ใช่ ตอนนี้สินค้าของคุณอ้อมใจเนี่ยนะคะต้องบอกว่ายังไม่มีขายที่อื่นนะคะเขายังขายอยู่ที่หน้าร้าน
เออเข้าใจทำ น้ำลายไหล
เพราะว่าขายแบบคนที่มาติดใจแล้วก็ซื้อกลับบ้านได้ อนาคตอันใกล้นี้นะคะ น่าจะขยายตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำหรือว่าใครสนใจอยากจะรับมาจำหน่าย อันนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดสินค้าได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ และที่สำคัญหลายคนถามว่าบรรจุกระป๋องแบบนี้ผ่านอย.แล้วหรือยัง ผ่านการผลิตในมาตรฐานอย.เป็นที่เรียบร้อยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่คุณอ้อมใจค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า เก้า สอง นะคะ หรือว่า ศูนย์ สาม สี่ หก สอง ศูนย์ สาม สาม หก ขอบคุณผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะ คุณยุทธบุญสวัสดิ์นะคะ ทั้งถ่ายภาพแล้วก็ข้อมูลและที่สำคัญนำเอากระป๋องต่างๆของอ้อมตีนไก่มาฝากเราแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ
ชื่อเขาเก๋เขาชื่อคุณอ้อม แล้วเขาก็ขาย
ค่ะ ตีนไก่
ตีนไก่เขาก็เลยกลายเป็นอ้อมตีน
อ้อมตีนไก่
ค่ะ
น่ารัก
ผ่านอย.ไปแล้วเนี่ยต้องผ่านปากเราบ้างแล้วจะได้
ถูกค่ะ ใช่
ขอตีนคุณอ้อมคะขอตีนเยอะ
อร่อย นี่เดี๋ยวต้องรอดู
พูดแบบสั้นๆ สั่งแบบสั้น
หาซื้อได้ต่อไปหาซื้อได้แน่นอนที่ร้านมะ
ใช่
ๆเออ
มาของพี่ปอ
เอ
ว้าย ไม่แต่
เขา
อ
จะบอกว่ามันอร่อยจริงๆนะ
ขายทุกอย่าง
ใครไปใครไปเมืองกาญจน์นี่ต้องไปนั่งรอเลยนะร้านอ้อมถูกต้อง
ร้านนี้เลย
เออ
ค่ะ
โอ้แต่เป็นอาหารโปรด
นะคะ
นะ
ของพวกเราเลยนะ เราชอบ
ถูก
ชอบ
มาก
ค่ะ
ค่ะเลยค่ะที่เขาต่อยอด
มากเลยค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ขาย
ใช่
เขามาใส่กระป๋อง
ได้ส่งขายต่างประเทศ ขายตามซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่
โอ้คราวนี้รวยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คุณอ้อม
ค่ะ
รวยแล้วอย่าลืมพวกเรานะคะ
แน่